สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมซูกันยูหูเราจะเริ่มเล่นกันเลย ว้าวมีสิบสี่คนพบเลย วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ซึ่งมันแปลกมากเลย แถมน้ำมียันอยู่ข้างหลังอีกด้วย วะฟ้าฟ้าฟ้า yes ค่ะ yes คือแบบถ้าเกิดคนไหนล้มคือเราต้องไปช่วยนะคะ ถ้าเกิดเราช่วยไม่ทันคือเขาจะตายทันทีเลยเขาจะ มาเราจะเริ่มออกมาช่วยคนกัน จิ๊บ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  ละเอ๊ะเราไปทางนี้ดีกว่า เปิดประตูเพื่อนไปไปด้วยกัน อันนี้ตู้นี้คือสามารถเลื่อนได้ด้วยมีกุญแจเอาเพื่อนเก็บไปแล้วอ่ะเนี่ยโอ้จะเก็บไปขายสักหน่อยโอ้ ไม่เป็นไรเหมือนตรงนี้คือมันจะเป็นยัน และทีนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในนั้นก็คือโดนขังไปหมดเลยแล้วต้องช่วยเขาอาจจะอันนั้นให้ได้เลยนะคะ ยู ทุกคนรู้สึกแปลกตะเม่งตะเม่งอุ๊ยกัดลิ้นตัวเอง คือมันเหมือนแบบเป็นเป็นมินิเกม เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วไม่เริ่มไม่โอเคแล้ว งั้นต้องไปช่วยคนนั้น ซึ่งเราต้องมองลาดราวก่อน
หวัดด
โอ้โห
ี เรารู้สึกเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเราอะ
เราช่วยเพื่อนไม่ได้ มีคนหิวเขาแล้วนะคะ เราจะออกไปตามหาต่อ โอ้โห แอบ แอบ เฮ้ย ยังไงยังไงจะถึงไหมเนี่ยเจ๊จริงเขาเปิดเขาเปิดตรงนั้นไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยมีคนมีคนล้มแล้วเราเราต้องดูลาดเรากันถ้าไม่งั้นดูดูดูมีขึ้นไหวตกใจด้วยแสดงว่าต้องมีเพื่อนโดนเรียบร้อย อ่าเราต้องไปช่วยเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวดูกันดูกันโอเคยังไม่มีเราจะหิวเพื่อนแต่เราจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีห้องลับอยู่เปิด เปิด แล้วก็เข้าประตูเพื่อหยิบกุญแจแล้วก็ไป ไปไขให้เพื่อนกันทุกคน เย้ หาอยู่คนนึงก่อนนะคะหากุญแจให้ครบกันนะคะ ให้ไขนะคะ ฮะเจ็ดแปด เพื่อเพื่อน ไขไขดิ ไข เย้ เพื่อนตายไปหนึ่งคน แล้วก็มีคนนอนกิ้งอยู่ตรงพื้นด้วย เฮ้ยมีคนไม่ใส่เสื้อผ้า ซีเปลือยมาเลย พร้อมวิ่งละ
พร้อมรบกันหรือจังจ๊ะเด็ก
เอ้ย เร็ว
ๆ
เร็ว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 เลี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  ซุปนี่คือจอมยุทธแน่ดีซุป ซุป ซุป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ชุบ เราต้องวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ชุบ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  ที่มีคนมาพบนะ ปึ๊บเนี่ยไม่ได้แล้ว เย้ วิ เรียบร้อย โอ้โอสงสัยเราต้องลงมา เราต้องไปหากับอีตรงนี้ค่ะที่มันเป็นอีโมจิร้องไห้ไม่ไม่ happy อะค่ะ ซึ่งเราต้องเอา คือถ้าเกิดเท่าที่จะจำได้คือแบบเราต้องผ่านด่านนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องไปด่านผ่านด่านที่ช้างอีกนะคะพอผ่านด่านนั้นเสร็จแล้วถือว่าจบด่านคือมันจะจบแบบเลยโอ้โห โอ้โอ้ อ๋อ
สวัสดีเด็กๆ ถึงฉันจะโหด แต่ฉันอยู่ในโหมดน่ารักนะ เอียเอีย
เธอน่าเธอน่ารักนะแต่เธอโหดเกินไปนะเธอ เธออาจจะน่ารักก็ตามแต่ ในภายในเธอก็ถือมีดเธอก็ฆ่าคนอยู่ไม่ใช่หรอ เย้เพื่อนมีความ มีความรู้สึกฉันคิดว่าจะเป็นหมอพยาบาลนะ ฉันคือหน่วยปฐมพยาบาลเคลื่อนที่จ้า เพื่อนระวัง โอเค มาเด้อ ฉันจะเป็นหน่วยกู้ที่เป็นทุกคนเอง ว้าวโอ้ มีคนตายไปสองคนเหรอ โอ้ my god แต่ก็ผ่านไปอีกนะเนี่ย อ้าวเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อมีคนหิวละ โอ้ย โอ้ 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 my god มันมหัศจรรย์มาก มันทำอะไรกันอ่ะ มันทำอะไร มันก็เต้นแบบ แบบ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เพิ่มมาเร็วมาเร็วเก้าสิบเฮ้ยอย่าเดียวไม่แต่ถ้าไม่เสียเพื่อนแต่ถ้าไม่ Yes! ว้าวเพื่อนเก่งมากเลยสวัสดีครับน้อง
เด็กๆทุกคนดูน่ากินจังเลยนะ
เราต้องมีด่านบอสตัวดันลืมไป วิ่งสิรออะไร เย้เตะ เตะโอ้ยผิดอันเตะ เตะอึ๊บ ปึ๊บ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  เย้เตะ เราจะเดินวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เตะ มา เอา no ไปเรื่อย ทำไมได้ เย้ ซูนา น่าไม่ซูน่า คืออะไรสวัสดี โหง่ายมาก อันนี้ง่ายมาก อุ้ย เต้นสู้เปลวพื้นไปเลย tower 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 ดิ้ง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  tower tower ดิ้ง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  เพื่อนจะตายแล้ว มีเพื่อนตายแล้ว ทุกคนสู้ต่อไป นะโอเคไหม เราจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหร่จะจบเนี่ย เพื่อนฉันจะตายหมดแล้วเนี่ย ดีฉันคิดว่าฉันจะอยู่คนเดียวนะ คนหายไปไหนหมดเยอะแยะเลย อย่าอย่าเต้นสู้ฟัด เออเออ เหมือนเราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมา เราถึงใช้เราต้องการไม้เพื่อมาต่ออันนี้แหละ ถ้างั้นเราก็จะใส่กันหาไม้ สิบอันว้าว รู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เราจะหิวเพื่อนด้วยท่า twerk เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันฮิวให้เธอนะโอเคไหมโอ้ยเธอรีบเธอมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวฉันฮิวให้ ฉันไม่กล้าตายเดี๋ยวฉันตายฉันเป็นหน่วยพยาบาลนะ ฉันจะฮิวให้เธอเองโอเคไหม เย้เขาฮิวฮิวขึ้นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเรียบร้อยนั่นโดนกิน เย้ เดี๋ยวเราฮิวได้นะเพื่อนเอามานี่ ฮิวเพื่อนอย่าเรามันอย่าบังเรามันจะใครมันจะฮิวไม่ได้สนิทเพื่อนอย่าขยับแล้วมันจะไม่ได้เพื่อนอย่าตายหรออืม อืมโอเค เราจะเป็นหน่วยพยาบาลนะคะ เพื่อนเกือบตายโอ้ยลุ้นอยู่เนี่ย เอ๊ะ ทุกคนคะบอกเลยค่ะ ว่าเกมนี้เล่นยากอยู่นะคะเนี่ย ว่าไป ขอนะแผ่นไม้ข้างหลังกันเนี่ยขอนะขอนะเย้ กระโดดข้ามไปเลยไม่ได้เหรอ ฮะ ฮะ เพื่อนนายจะมีตัวเยอะมากเลยนะไอ้ต้าสัตว์ประหลาด เรียบร้อย โอ้โห Yes และเป็นหน่วยกู้ชีพพยาบาล ซึ่งเราจะทำไงต่อดี เราจะเล่นจบไหมเนี่ยโอ้โอ้ ระวังนะเพื่อน เก้าอีกนึงอ่ะไม่เฮ้ยอีกนึงอีกนึง ใช่ใช่เย้ ว้าวเหลือสามคนโอ้ยก็คิดว่าจะไม่จบแล้วนะเนี่ย ไปเลย เก่งมากเพื่อน ถึงแล้วที่เราเป็นหน่วยกู้ชีพพยาบาล
พวกเราจะไม่ปล่อยให้
แล้ว
เด็กๆหนีไปได้อีกแล้ว
วิ่งเลยรออะไร เย้เตะชึบทอดไม้เลยนะเนี่ยนะคะทุกคน ชื้อชื้อชื้อมันจะมีหล่อบ้างด้วยอย่าให้เพื่อนได้ตายไปนะคะไม่งั้นเราจะเหลือแค่สองคนแต่ต้องสามัคคีกันนะคะเพราะตอนนี้ เออมันคือตอนนี้คือแบบต้องเตะท่อนไม้ตามน้ำเพื่อนอะหนูไม่ก็สักหน่อยถ้าเกิดมันเป็นแบบกระโดดกระโดดดึงๆอยู่เพื่อนอาจจะดำหน้าอ่า อย่านำหน้าแล้วนำหน้าแล้วนี่นี่ แล้วเย้ถึงตรงนี้แล้วเย้ จึ๊บปุ๊บเออ เออ
พวกเราจะจับ เธอมาเป็นอาหารเลิศรส
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืม เกือบโดนย่างแล้วเรา ย่างเสร็จโดนซัดต่อเลย เราจะจากไปอย่างสงบเราจะจากไปอย่างสงบ โอเคถ้าเกิดวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย